DIY Loom Bracelet Thailand Fanpage สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำสร้อยข้อมือลายนี้กันนะคะ ลายหางงูเวอร์ชั่น2ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ 1 ก็คือรางเครื่องมือ 2 ฮุกค่ะ 3 ซิลิโคนแบน วันนี้ขอใช้เป็น โดนัทเชฟ Limited Edition นะคะ หรือจะใช้เป็น โดนัท Smaller Size ก็ได้แล้วแต่นะคะ สุดท้ายคือ C คลิปค่ะ วันนี้ขอเป็น C คลิปสีชมพูนะคะ จะได้น่ารักเข้ากับสีสันของโดนัทเชฟ โอเค เริ่มนะคะ คราวนี้เราจะหันแบบนี้นะคะ เป็นยูคว่ำเราจะใช้แค่2ตำแหน่งนะคะ ลายนี้ไม่ยากนะคะ เป็นลายง่ายๆนะคะ ใช้2ตำแหน่งนี้ เริ่มสีแรกทำเป็นเลข8นะคะ สีถัดไปลงมาธรรมดาเหมือนลายหางงูทั่วไปที่เราเคยทำนะคะ สีถัดไปก็ลงมาจะมี3ชั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ควักขึ้นมา ควักเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะ ควักเส้นล่างสุดขึ้นมาเหมือนลายหางงูปกตินะคะ โอเค ทีนี้เราจะเริ่มเป็นหางงูเวอร์ชัน2แล้ว ใส่สีถัดไปค่ะ ใส่สีถัดไปแล้วนะคะ ก็จะมี3ชั้นแบบนี้ เราเกี่ยวชั้นที่2ออกมานะคะ เกี่ยวชั้นที่2ออกมา เอาชั้นที่3ขึ้นไปนะคะ เกี่ยวชั้นที่2ออกมา เอาชั้นที่3ขึ้นไปนะคะ ลายปกติคือเราก็จะเอาชั้นที่3ขึ้นไปปกติเลยถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นลายหางงูเวอร์ชั่น2เราจะต้องเกี่ยวชั้นที่2ออกมานะคะ ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ2ชั้นเห็น3ชั้นนะคะ เราจะเอาชั้นที่2ออกมาแบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็เกี่ยวชั้นที่3ขึ้นไป เอาชั้นที่2ออกมา เกี่ยวชั้นที่3ขึ้นไปนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะคะ ทำตามที่พี่บอก จะง่ายสุดๆเลยลองใหม่นะคะ มี3ชั้นแบบนี้ เกี่ยวชั้นที่2ออกมา ถูกไหมคะ เอาชั้นที่3ขึ้นไป เกี่ยวชั้นที่2ออกมา เอาชั้นที่3ขึ้นไป ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีไปตามที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วก็ดันลง เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวชั้นที่2ออกมานะคะ เห็นไหมคะ มี3ชั้น สีเหลืองเป็นชั้นที่2 เอาชั้นที่2ออกมาแบบนี้ และเอาชั้นที่3ขึ้นไป เอาชั้นที่2ออกมา อย่างนี้ เอาชั้นที่3ขึ้นไปนะคะ ไม่ยาก ค่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการค่ะ โอเค เราดึงอย่างนี้ช่วยด้วยก็ได้นะคะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เอาชั้นที่2ออกมานะคะ แล้วก็เอาชั้นที่3ขึ้นไป เอาชั้นที่2ออกมานะคะเอาชั้นที่2ออกมาแบบนี้ แล้วก็เอาชั้นที่3ขึ้นไป นะคะ โอเคถ้าได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้ว อีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเค เอาชั้นที่2ออกมา เอาชั้นที่3ขึ้นไป นะคะ เอาชั้นที่2ออกมา เอาชั้นที่3ขึ้นไป ตามนี้พอเราคิดว่าเราได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วเราก็เกี่ยวเส้นสุดท้ายกลับขึ้นมาเลยค่ะเส้นล่างสุดกลับขึ้นมาปกติ เรียบร้อยแล้วก็ใส่คลิปนะคะ เสร็จค่ะไม่ยากเลย ลายนี้ไม่ยากแล้วก็ออกมาสวยด้วยนะคะ เชื่อว่าน้องๆทุกคนทำได้ เรียบร้อยค่ะลายหางงูเวอร์ชั่น2ค่ะ